สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนทุเรียนของพี่หาญนะคะ ตอนนี้พี่หาญก็กำลังเตรียมค่ะ เตรียมจัดการพื้นที่นะคะ วันนี้จะมาตัดทุเรียนกันนะคะ ครั้งแรกเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันข้างในเนาะ อันนี้บรรยากาศหน้าสวนของพี่หาญของเรานะคะ ตอนนี้พี่กบก็กำลังไปไลฟ์สดนะคะ ที่ช่องสร้างโอกาสทีวีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันเนาะ ว่าการตัดทุเรียนเป็นยังไงเนาะ
ครับสวัสดีครับครับเอ่อแนะนำพี่น้องหน่อยครับ
พี่กบก็ไปสัมภาษณ์พี่หาญอยู่นะคะ
เอ่อว่าวันนี้
เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ
เป็นไงบ้าง ก็ น้องเองอ่ะครับ
นี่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 
อ่า เป็นไงบ้างครับ วันนี้ดูทุเรียนแล้วเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นเช็คอยู่
กำลัง กำลังดูก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ
Dia sebut mana?
อยู่เยอะ
เออมังมันจำลูกได้นะ
โอ
เจาะลูก้ไหนวะเนี่ย
ล่านะ
อ่า
เออนะ
ลาตัวเจาะมันล่ะ
นี่มือมือตัดเลยนะครับน้อง ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยว
ไม่เจาะอีกคู่นึงเจาะอีกคู่บึกสอง
กี่วันแล้ว
หมดแล้วอ๋อนี่
เนี่ย อ่ะเกิดไม่เจาะ อ่ะใช่ ต้นนี้มันจะยัง
เรือใช่เลย
อ๋อผ่านการเทสมาแล้วนะครับ
อุ้ยเหลืองดีนะ
โอ้โห
ฮะ
อืม
โอ
โอ้เค
โอเค
น้ำนี้
นะ
พี่เขากรีดได้แบบ
ครับ
อ่าอ่าเดือนนี้ให้ก็ถ่ายอ่าให้ให้ฟ้านออกหน่อยฟ้านออกหน่อย
อ่าหนูหวานฟันใหญ่นิด
ฟ้านฟ้านออกหน่อย
ฮะ
หนึ่งนะฮะดูเนื้อนิดหนึ่ง
เหรอ
โอ้โห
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 เนี่ยน้องเขา
ชำนาญมากเลยนะคะ
ชำนาญเลย
โอ้โห <chuckles>
นี่ฮะใช้มือ
ใช้ได้เนาะ
ในเข่ง
มือเดียว
เอาเอาเข่งมา
เดี๋ยวพี่ขอ
ได้แล้ว
ขอดูเนื้อนิดหนึ่ง นี่
เอาลงอีก เอาลงอีกลูกนึงเลยแล้วเอาเอาขับรถมาตรงนี้
นี่กระดุมนะฮะโอ้โหเนื้อเยอะเหมือนกันนะ เนื้อเยอะเหมือนกัน
ขับรถมาตรงนี้แล้ววางอย่าให้ซ้อนกัน
อืม
ลุง
ทานได้แล้วด้วย
ช่วยกันเอาลง แล้วมาช่วยกันยกลงแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ไปเปลี่ยนใต้น้ำ
ตอนนี้ก็กำลังตัดนะคะ
มาช่วยยก
โอเคโอเค
โอ้โหพี่เขาตัดแบบชำนาญมาก
ไปเลย
โอ้โห
พี่หางขอไมค์ก่อนพี่
ครับ อ่ะครับครับ
อืม เดี๋ยวมันจะซ้อนกัน
โอ้ พี่เขาตัดโดยไม่ต้องใส่ถุงมือเลยเหรอเนี่ย
อ้าว นู่นๆถ่ายตอน
นะ
ตอนตอนเขาโยนเลยน่ะ
เออ เขาไม่ต้องใช้ถุงมือเลยเหรอเนี่ย
หนามเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
โอ้โห
อ่า
ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วเนี่ย
Gue ambil lah. Mẹ. Mẹ mà.
เพื่อนๆมีอะไรแนะนำแนะนำได้เลยนะครับ
Laki
ที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะ ภาพเป็นยังไงบ้าง สัญญาณเป็นยังไงบ้าง เสียงชัดเจนไหมครับ แสงชัดเจนไหมครับ
ล่ะ อ้าวเดินดูหนาม
ครับ ดูอยู่ครับ
ดูหนามแล้วขึ้นเลยสองคน
นี่นะคล่องแคล่วมากนะเพื่อนๆครับ คือมีประสบการณ์นะฮะ
โอ้โห
โอ้ที่ใต้สูงกว่านี้
อ๋อ
ต้องปีนขึ้นไปไปคุย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาที่ยอดก่อนเอาที่ยอดก่อน
กับเครื่องบินได้อะ ฮะ
ตัด
ดูที่ยอด
ตัดแบบว่าไม่มีถุงมือใส่เลยนะคะ
สวัสดีครับ
วงแล้ว
แล้วก็โยนลงมา โอ้โห ตอนโยนนี่แบบ
เห็นนะ ลูกบอลเลยไม่ใช่งาน
นี่นะคะ วิธีการตัดทุเรียน อันนี้มีดแรกนะคะ สวนของพี่หาญของเราค่ะ
เสียงชัด แต่ภาพไม่ชัดเจนอ๋อครับนะฮะอาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่กบไลฟ์สดไม่ เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็ทำคลิปไปด้วย
ทางนี้ไม่มีใช่ไหม
ขึ้นไปแล้วนะคะ สองคน
ดูการตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดพี่กบจะขอสัมภาษณ์ พี่ลงกับพี่หานนะครับ
อื้อหือ
นี่อยู่ที่สวนเยอะเยอะ
มากิ่งนี้เลยก็ได้เนี่ย ได้เหรอข้างล่าง ฮะ
โอ้โห รับแบบเร็วมากเลย
ข้างล่างมันจะยังมั้ง แต่มันมันถ้ามันมันหนามตัวนั้นน่ะใช้ได้เลย
อันนี้ก็พี่หานของเรานะคะ เจ้าของสวน
นี่ไงดิ
โอ้โห
มาจากยะลาเลยเนี่ยมาถึงฉลองเลย
มาจากยะลาเลยนะคะโอ้โห
ฉลองเอ่อลูกน้องจากยะลาแล้วก็ฉลองมีดแรก
มือตัดนี่สุดยอดมากเลยนะคะ
ของสวน
Buat ni masak.
มีดแรก มีดแรกของสวน
Sup ไม่รู้
<laughs>
สุก
กระเทือ สุก
สุก
อ้าวสุกก็ได้เอ้ยสุกหรือเปล่า
สุกเปล่าถ้าสุกก็แกะ
สุก
สุกหรือท็อป
เลย
โอ้โห
สุกเลยเหรอ
ท็อป
สุก
เอ้ยเอามาดูไงก็ไม่สุก
อ่ะไหนดูที่ลูกนี้นะว่าสุก
สุก
สุกเลยใช่ไหม
สุกไหมสุกไหม
รับพี่เขา
Take it.
เขาส่งให้ก็หยิบเลย
อ่ะนี่นี่ อ่ะพี่พี่หานอ่ะพี่หาน
อืมสุกจริงไหม
อืมเป็นไงบ้าง
ชอบหรือเปล่า
ไหนเจาะเอา
ลอง
หอมหรือเปล่า
โอ้ ni พอละ
เออ ท็อปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
หอมอยู่นะ
ไหนลองเจาะนะ
ไม่มีมีด
Ya, ni dan.
มาเลยปีนมาเลยปีนมาเลย ทั้งหมดแล้วปีนมา
เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้นะ
ครับครับ
เอาแกก็จะลงก็ได้ลงลงดูอ่ะ
อยากดูสดๆเลยไหม
มาดูไลฟ์ ไปไม่ถูก
ถ้าต้นนี้ต้นนี้เดินไปไม่ถูก
เนี่ยเขาปีนกันแบบ
มีไหมที่ที่โรงรถ เนี่ยตรงนี้มีไหม
ดำเอามีดยังกันได้ป่ะ
Tak apa.
เดี๋ยวดิอันนี้
เดินบนเชือกเลยนะ
โอ้เดินบนเชื
อะไร
โอ้โห
อกเลย
เดินบนเชือกเลยนะคะ
อะไรหรอ
โอ้โห โอ้โห พี่ <chuckles> หนูเสียวด้วย โอ้โห
เที่ยวกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้
สามปีแล้ว
อ๋อระวังเว้ยสามปีแล้ว
ยังยังไม่ครบห้าปียังยังกินได้อยู่
<chuckles>
เออ
พี่เขาเหยียบเสือกเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเราเข้ามาครับ
ต้นนี้ต้นนี้
กว่าจะตัดได้นะคะก็ต้องใช้
ถ้าต้นต้นอื่นนะมันรู้แล้วมันรู้หนาม
ความชำนาญแล้วก็ปีนแบบ
ต้นนี้เล่นยากหน่อย
ต้องระวังเลยนะเนี่ย โอ้โห ตัดเอาเอา
ตัดที่เป้าก่อนนะครับแล้วก็ เกี่ยว
โอ้โห คน คนรับนี่ห้ามง่วงเลยนะคะ <laughs> กว่าจะได้ทุเรียนแต่ละลูกนะคะ กว่าจะโตเนาะนี่
ลองดิ กินลองดูก่อนนะ
ก็จะตัดได้แต่ละลูกเนาะ
นี่นี่นี่ขึ้นกิ่งนี้อีกทีนึง
ต้องขึ้นแบบ อือหือ
นี่อ่ะ
เนี่ยทางนี้
เดี๋ยวซาฮะไอ้ตัวดวงนะนี่
ต้องคัดด้วยนะคะ
นี่กิ่งนี้เนี่ยเนี่ย
ต้องดูด้วย
เจมา
หืม
อ่ะมา
Enggak. Eh.
ตอนขึ้นก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
Ah, be amal tu.
ตัดมาจากยะลาเลยนะ
มาฉลองมีดเลยอ่ะ
มาฉลองที่แรกเลยที่นี่เลยนะครับ
ฉลองมีดแรกนะคะ ตัดครั้งแรกเลยนะคะ ทุเรียนของเรากระดุม
มา มา มา
ครับ
บอกมันเบรกก่อนเลยเนี่ยเนี่ยดูหนามเบรกให้ดีเลยเนี่ย บอกแล้วไม่สุก
เออ ไอ้สุกที่ใช่ป่ะ
ขอโทษนะบางทีสัญญาณเน็ตจะช้านิดนึงนะ
Balapan
ตัดทีนึงก็ใช้คนเยอะมากเลยนะคะ
Di laki ini
สามสี่ห้าหกคน
นี่จะเป็นตัวนี้
เพราะต้องดูแล้วก็ต้อง
เออ
ต้องคัดนะคะ ต้องดูอีก มาดูคนรับ โอ้โห
โดนแน่กูว่ามึงโดนแน่
โอ้โห คนรับนี่ต้องเก่งแล้วก็ชำนาญด้วยนะคะ พักก่อน พักยกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะ
ผ่านไหม มา
ผ่านแล้วตัดแล้ว
ตัดแล้วนะต้องผ่านอยู่แล้ว
นี่คือตัดแล้วนะคะ ลูกสวยมาก
ถามว่า
นี่นะคะ
ตาตาช้าง
ดูพวงเขานะ
เอาขึ้นรถเลยแต่แสงมันยังไม่รู้นะ
นี่ อันนี้คือต้น
แล้วเอาลูกนั้น
ต้นเดียว
ออกมาเอาเก่งเปล่าออก
ต้นแรกนี่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ
ไปเดือนแล้วไปพา
เพราะว่ายังไม่ครบเวลานะคะ โอ้โห
แล้วเพลงนี้เหรอครับพี่เดือน
อันนี้ผ่านไปหนึ่งต้นก่อนนะคะ
ขึ้นรถไหมครับ ขึ้นขึ้น
เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งต้นผ่านไปก็จะไป เอาไปเก็บที่ลงก่อนนะคะ อันนี้ตัดสดๆเลยนะคะ วันนี้ก็
ตามไปเลยบ่
พามาชมการตัดทุเรียนของพี่หาญของเรานะคะ
เอ้า
ใครอยากคอมเมนต์เข้ามานะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้นะคะ
เอ้าไปอ่ะเป็นปีไปทั้งอย่าง
เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ขอยุติ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่เขาก็เอาไปเก็บเนาะ ก็จะไปต่อฝั่งนู้นอีกนะคะ ไปขึ้นต้นนู้นอีกนะคะ โอเค วันนี้ก็พามาชมเนาะ ตอนตัดทุเรียนต้นนี้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นนู้น จะทำคลิปเพิ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ